ทุกคนอยู่ดีๆคุโระเราก็ NP2 เฉยทั้งๆที่เมื่อกี้สุ่มไปมั่วๆแล้วสุ่มเดี่ยวมันก็ได้ออกมาเป็น NP2 อ่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้คุโรเอะเนี่ย ตอนนี้เขาได้เป็น beta เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเดี๋ยวทีมที่เราจะเล่นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเทียบระหว่างยังไม่มีคุโรเอะกับมีคุโรเอะแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาเทียบกันนะว่า damage มันต่างกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นดูเนาะ
เอาละค่ะทุกคนเนาะก็ด้วยความที่ตู้ซัมเมอร์ปีนี้มันมีความที่ อยู่ดีก็มีจุด peak ขึ้นมานะทุกคนสืบเนื่องจากว่าหลายๆคนที่สุ่มกาชาเนี่ยตั้งแต่ในไลฟ์ของเมื่อวานเนาะจากที่ได้ยินมาเนี่ยหรือเราได้เห็นจากในกลุ่ม YouTube หรือกลุ่ม Facebook ต่างๆเนี่ยจะสังเกตว่าในบรรดาของตู้ซัมเมอร์ ทั้งหมดเนี่ยเพราะนะตู้แรกนะแค่ตู้แรกนะทุกคนกลับกลายเป็นว่าตัวที่ติด beta ไม่ใช่กวินแคสนะทุกคน ตัวติด beta ดันเป็นคุโรเอะที่อยู่ฝั่งขวามือ4ดาวที่เป็นอาเวนเจอร์นะทุกคน ซึ่งเฮ้ยทำไมอยู่ดีคุโรเอะถึง เป็นตัว beta นะคะทั้งที่เป็นตัว4ดาวแท้ๆแต่จะไม่ได้เป็นตัว beta นะทุกคนก็ สุดสั้นๆก็คือมันจะมี skill หนึ่งที่นางจะสลับตัวไปอยู่หลังสุด อารมณ์เหมือน skill ของมิสเคนค่ะ แล้วซึ่ง skill เนี้ยของมันก็คือเป็น skill กัดเนาะ แล้วซึ่งใน ID เรา ID หลักที่เราอัดคลิปอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก็ <laughs> ได้มาแล้วนะคะ ก็ได้ด้วยความแบบ อื่นๆมึนๆสุ่มได้แบบงงๆนะคะ ทั้งๆที่คนอื่นอ่ะเขาต้องการคุโรเอะมากนะคะ ก็สุ่มบางคนก็สุ่มได้เนาะ ก็ <laughs> ยินดีด้วยนะคะ แต่ว่าบางคนก็สุ่มไม่ได้ก็ขอให้ได้นะคะ แต่สำหรับเราคุโรเอะเนี่ยก็ถือว่าสุ่มได้ออกมานะคะก็ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะปั้นให้ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ไอเนี่ยค่ะ ส่วนไอ้ skill ที่เราบอกเนี่ยว่าอารมณ์เหมือนตอนใช้มิสเคนโฮกุเนี่ยคือ skill 2ที่เป็นกัดนางเหมือนจะมีนาฬิกานะคะ พอถึง turn ที่เราเล่นเสร็จปุ๊บ turn นั้นนะคะ ก็น้องคุโรเอะเนี่ยก็สลับไปอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ถึงกับเหมือนอาราที่แบบว่ายิงแล้วก็ตายอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไอ้ skill เนี้ยมันมีตรงเนี้ยแหละ เพราะว่าคนไหนเวลาอยากจะยื้อโซโล่อย่างเงี้ย ก็อย่างน้อยก็ดีนะคะ ส่วนไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมัน buff ดาบให้ด้วยนะคะ ซึ่งแบบเฮ้ยแรงมาก วันนี้เราเลยคิดว่าอ่ะเราจะมาลองใช้ทีมระหว่างมีคูโระและไม่มีคูโระดูนะคะ แต่ว่าเราจะใช้คูโระของเราไปเนาะ แต่ว่าเราจะยืมเพื่อนเนี่ย เราจะยืมของโมวิชนะคะ หรือว่าโคยันสกายะแห่งแสงนะคะ มาลองดูกันว่า damage จะสูงกันหรือพอๆกันนะคะ โดยที่เราจะ ตัว damage เนี่ยเราจะขอยกตัวอย่างเป็น main เราเลยแล้วกันนะคะก๊อดออรชุนที่ตอนนี้เลเวลประมาณนี้นะคะ NP2 เนาะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุโรเอะเนี่ยถ้าเรา buff ให้ก๊อดออรชุนเนี่ยจะแรงขึ้นกี่เท่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนเนาะ มาอุ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะคะเนาะ ไปแต่ลืมบอกนะอีกอย่างนะคือตอนนี้ทุกคนคุโรเอะกลับไปที่คุโรเอะก่อนค่ะคุโรเอะของเราตอนนี้คือ NP2 ค่ะทุกคนถามว่าทำไมอีนี่มันสุ่มได้ NP2 อ๋อเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้เนี่ยก่อนมาอัดคลิปนิดเดียวเองสุ่มได้ NP2 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะว่าถ้าสมมุติเราใช้คุโรเอะเนี่ยคือตอนนี้คุโรเอะยังอัพไม่เต็มเพราะว่าการอัพหมดพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า พอ buff ได้ buff จากคุโรเอะแล้วเนี่ย กับไม่มีคุโรเอะในทีมนะคะก็ไม่รู้ว่าจะ damage เท่าไหร่นะ ไปเดี๋ยวเรามาลองดู กันเลยดีกว่าไปค่ะ อ่ะโอเคอันนี้คือยังไม่มีคุโรเอะนะคะแต่ว่า ไอ้ไม่มีคุโรเอะเนี่ยจะขอเป็นทีม main หลักไปก่อนนะคะเพราะว่าด้วยความที่อันนี้คือตั้งไว้เล่นแบบเล่นขำๆอะไรอย่างงี้นะคะแต่ส่วนทีมคุโรเอะเนี่ยมันจะอยู่ทีมอีเวนต์เนาะนี่เพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะใช้ทีมนี้นะคะสมมติ damage มันพอๆกันหรือว่าอาจจะมากกว่าอะไรอย่างงี้แต่ยังมันต้องมากกว่าอยู่แล้วนะคะ มางั้นเรามาดูที่ทีมของทีมปกติที่เราเล่นก่อนนะคะว่าแต่เราจะขอไม่ buff โอเบรอนนะคะ เอาไม่ buff โอเบรอนนะมาดูกันว่าจะได้ buff เท่าไหร่หรือว่าจะเอา damage สุดไปเลยเอา damage สุดไปเลยก็ได้ก็คือ buff โอเบรอนไปด้วยนะคะ มาเรามาลองดูกันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้คือใช้ทีมที่ยังไม่มีคุโรเอะนะคะเดี๋ยวทีมคุโรเอะเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ในครึ่งหลัง อ่ะเดี๋ยวเราจะขอปรับปกติก่อน
いいでしょう。
粛清、排除、そして永劫。
まあ大胆。
それと、世界の歯車は壊れた。今こそ粛清の時。今こそ永劫の時。マハープララヤ。
เนี่ยอันแรกนะคะจะอยู่ที่ 551,000 นะคะเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเทียบกับคุโรเอะบ้างนะคะ ถ้าจะ buff แบบสไตล์เราเลยนะคะว่า
ご用件は？
それと、
อันที่สองอันแรก 551,000
世界の歯車は壊れた。今こそ粛清の時。今こそ永劫の時。マハープララヤ。
เดี๋ยวจะขึ้นมานิดนึงอยู่ที่ 919,000 เนาะเดี๋ยวมาดูที่อันที่3มาดูกันสิว่าถ้าเรายัดโอเบรอนไปด้วยมันจะเท่าไหร่นะคะ อันนี้ใครอะไรเดอร์อ๋อโอเคเราจำชื่อเขาไม่ได้
惑うことなし。
ทีนี้เดี๋ยวเราจะ buff ทุกอย่างที่เป็นของโอเบรอนหมดเลยนะคะ แล้วเรามาดูว่า damage สูงสุดเวลาเรา buff โอเบรอนไปแล้วเป็นยังไง
うん。まあ、アイスは美味しいよね。
แล้วก็โฮกุเป็น
星は
少し
บัตเตอร์
そうか。
面倒？
อันนี้คือทุกคนสังเกตว่าเราจะใช้ Buster Change หมดเลยนะ จะได้เพิ่มความแรงมากขึ้น
世界の歯車は壊れた。今こそ粛清の時。今こそエゴの時。
お迎えも。
マハープララヤ。
จะอยู่ที่ 1,769,000นะคะ
そうです。
เมื่อกี้
私が犯人ではないです。
ก็ถือว่าแรงนะแรง
契約を続行しますか？
แต่โอเบรอนน่ารักมากเลยนะคะ
いい判断です。それでこそ私のマスターかと。
อันนี้คือทีมที่ยังไม่มีคุโรเอะนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของทีมที่มีคุโรเอะ ซึ่งการจัดทีมของเราจะ เป็นประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกัน แต่เมื่อกี้น่าจะเจอแล้วล่ะ
A few moments later.
ส่วน ต่อมาค่ะก็จะเป็นทีมของอันนี้เนาะ เป็นทีมที่มีคุโรเอะมาเพิ่มนะคะ แต่ทีเนี้ยคือด้วยความที่เราเล่นทีมนี้ปกติอยู่แล้ว ข้อเสียของมันคือ turn แรกมันอาจจะตัวของ ก็อตชุนเนี่ยอาจจะ damage เบาหน่อยเพราะว่าโมเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเนาะ แต่ว่าไอ turn แรกอะอาจจะเบา แต่ว่าพอหลังจาก turn 2 turn 3เนี่ยก็อาจจะไม่มั่นใจ ซึ่งถ้าเราเมื่อกี้ turn แรกเนี่ยเรา buff โมไปอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ 500,000 ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราจะใช้ทีมนี้ดูเนาะว่า ทีมนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ turn ทั้ง turn แรก 2 3 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของก๊อตเนี่ย turn แรก 2 3เนี่ยมันต่างกับเราใช้ double โมวิดยังไงนะคะ ไปลุยกันเถอะ ก็จะเทียบกันแมตช์โมแมตช์นะคะ ก็แบบประมาณนั้นเนาะ จะให้เทียบ damage ด้วยมันก็จะค่อนข้างเป็นขั้นเป็นตอน
忙しい時ほど仕事が増えるのよね。
ทีเนี้ยอย่างที่เราบอกก็คือพอเรามีคูโรปุ๊บสิ่งที่เราคิดต้องคิดใหม่เลยว่า เราต้องใช้คือสำหรับเราเวลาเราเล่นในทีมเนี้ยปกติ loop อะเราจะใช้ 1 2 3 คุโรเอะเลย เพราะว่าไอ turn เนี้ยเราจะต้องเอาคุโรเอะไว้หลังสุดเลย เพื่อที่จะเอาโมออกมา แต่ว่ายังไงเราก็ต้อง buff โมทุกอย่างนะคะ ยกเว้น skill 1นะใน turn แรกสำหรับเราเล่นจะเป็นประมาณนี้นะ แต่เรา buff 1 2 3 ของตัวของคุโรเอะหมดเลย
要件は分かってますのね。
นี่ส่วนอันเนี้ยเราจะขอให้ก๊อตออร
変身者の獣、
แต่ประเด็นคือมันอยู่กี่ turn นะ มันอยู่ได้3 turn นะคะ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ด้วย แล้วก็
言い訳じゃなくて、原稿ください。
แต่เสียดายมัน buff ได้ไม่ติดนะ
壊れる。
惑うことなし。
ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่านาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นนาฬิกาที่ทำให้คุโรเอะย้ายไปอยู่ด้านหลังเนาะน่าจะใช่นะ
え、そのように。はい、NFS サービスです。
ทีนี้เรา buff อันนี้ไปเลยนะคะ
もちろんお望みのままに。
อ่ะ แล้วก็โฮกุได้เลย เป็น Buster
星はそうか。
まあ大胆。
Change นะคะ เราจะเทียบเป็น Buster Change หมดเลยนะคะ ถ้าการนั้น Buster 2ใบนะ
世界の歯車は壊れた。今こそ粛清の時。今こそエゴの時。
อ่ะ
マハープララヤ。
สังเกตว่ามันจะมีเพิ่มด้วย ซึ่ง damage ก็จะเบากว่านิดนึงใน turn แรกนะ เนี่ยแล้วคุโรเอะก็จะย้ายไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะมาเป็นโมแสงแทน <coughs> ห่างกันนิดเดียว มันก็ไม่นิดเดียวดิอ่ะ มันก็เยอะอยู่ เอ้ย อันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าการ Buster ไม่มี เอาเป็นงั้นเป็น อันนี้แล้วกันนะ
粛清、
まあ、
排除、
いかほど。
それと。
อ่ะ มาดู turn 2ว่าอยู่เท่าไหร่
創世滅亡輪。
แค่นั้น
善性なる者には生、悪性たる者には裁き。マハープララヤ。
โห อันนี้คือ turn 2นะทุกคน ต่างกับ turn แรกเยอะมากเลยนะ อ่ะมาค่ะ turn สุดท้ายขอ
壊れ。
buff เต็มที่เลย เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้คุโรเอะมันจะอยู่ด้านหลังสุดเนาะ
糖分補給、糖分補給、力を合わせて、だろ？うん。まあ、アイスは美味しいよね。
แล้วเราก็จะ buff ให้เต็มที่ไปเลย แล้วเราก็จะใช้ Buster Change เหมือนเดิมค่ะ
星は
少し面倒？
いかほど。
縮小し、
แล้วเรามาดูกันว่าตัวของ
悪は剣によって裁かれ。
Fellowship Hunter เนี่ย
世界の歯車は壊れ。
อัพได้เท่าไหร่
今こそ粛清の時。今こそエゴの時。
โอ้แรงเกิน
マハープララヤ。
2 ล้าน โอ้โห
そうです。私が犯人ではないです。
คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
仕事とはいえ、
เป็นยังไงนะคะ
私も女ですので、
เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปแล้วกันนะ
実利、成績、そして趣味を優先で楽しませていただきましたわ。
แล้วก็ได้เลเวล 2พอดี มาค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปกันเลยว่าตัวท้ายคลิปเป็นยังไงนะคะ
A few inches later.
จะสังเกตว่าในการเล่นใช้2ทีมอะค่ะ ทีมแรกก็คือยังไม่มีคุโรเอะนะคะ แต่อันนั้นเราเป็นใช้เป็นทีมหลักเวลาเราเล่นปกติอยู่แล้วนะคะ กับอีกทีมหนึ่งก็คือมีคุโรเอะนะคะ ซึ่ง damage มันจะต่างกันเยอะมากนะคะ ใน skill ของใน turn แรกของทั้ง2ทีมที่เราจัดไปอะที่มีคุโรเอะกับไม่มีคุโรเอะสังเกตได้ว่าตัว damage แรกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ถ้าเป็นไม่มีคุโรเอะนะก็คือเป็น double โมวิชเลยอะจะอยู่ที่ 551,000 เนาะซึ่งตัดภาพที่มีคุโรเอะเนี่ยจะอยู่ที่ 489,000 เนาะซึ่งมันก็แล้วแต่บางช่วงด้วยแหละแต่ว่าด้วยความที่อ่ะ turn แรกกับคุโรเอะ damage จะค่อนข้างน้อยกว่านิดนึงเนาะแต่พอมา turn ที่2เนี่ย เราก็จะใช้โมระบับแบบเดิมนะคะก็คือเพิ่มดาบของคุโรเอะไปด้วยเลยทำให้อัตรา Damage มาเลยสูงขึ้น จากก่อนไม่มีคุโรเอะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 990,000 หรือ 910,000เนี่ย จนพอมาเปลี่ยนเป็นคุโรเอะเนี่ย damage ก็เลยขึ้นเป็น 1 ล้านเนาะซึ่งเลยทำให้ เอ้ย แรงจริงทุกคนควรมีติดตัวไว้เลยนะคะ ส่วน turn 3เนี่ย ก็คือเราเปลี่ยนเป็นโอเบรอนนะคะ แล้วก็อัพเอ buff ให้หมดเลยเนี่ย damage ที่ไม่มีคูโรเนี่ยจะอยู่ที่เอ๊ะนะเป็น damage ที่อ่ะยังไม่ใช้คูโรหรือยังไม่ได้มีคูโรในทีมน่ะจะอยู่ที่1,700,000กว่าเนาะแต่พอเรามาใช้คุโรเอะในทีมอ่ะมันเลยกลายเป็นว่าอ่ะ เฮ้ยขึ้นมา2 ล้านเลยแบบมันเรามี buff โอตัวของโอเบรอน skill 3ด้วยนะทุกคนมันก็เลยทำให้ damage มันค่อนข้างสูงมากนะคะเพราะฉะนั้น มันเทียบได้เลยแหละว่าคุโรเอะเนี่ย ควรมีติด ID นะทุกคน คือข้อดีของคุโรเอะคือแบบ buff ดาบ แล้วก็สามารถย้ายตัวไปอยู่ข้างหลัง เพื่อจะให้คนอื่นมา อยู่แทนเขาได้ เนี่ยแหละ อารมณ์เหมือนมิสเคเลยแต่ดีกว่ามิสเคนตัวนี้กลายเป็นว่ามิสเคนตกงานไปแล้วอะ ไอ้ทีนี้ก็คืออยากให้ทุกคนอะสุ่มแบบ แต่ว่าถ้าใครรอพรุ่งนี้เดี๋ยวตู้เมลูซีนก็มาแล้วเราไม่รู้ว่าเมลูซีนนี่ skill เขาจะดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูกันได้ เพราะว่ายังไงเราก็จะดองเพชรไว้สุ่มอยู่แล้วนะคะ พอดีเราดองเพชรไว้ตั้งหมด ได้33 roll ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใน ID นี้มันก็ได้ตัวของ กวินแคทมาแล้วกวินแคทเบอร์เซอร์เกอร์กับตัวของคูโรได้จาก NP2 ไงน่ะ นะแล้วก็เดี๋ยว ไลฟ์สดเนี่ยไม่รู้ว่า ID รองจะได้หรือเปล่า เพราะว่า ID รองยังไม่ได้เล่นบ่อเพชรเลยนะ <laughs> โอเค นี่ก็คือเป็น damage เทียบระหว่างทีมที่มีคุโรเอะและทีมที่ไม่มีคุโรเอะนะคะ ก็ สังเกตได้ว่าแค่ turn แรกเนี่ย ตัวของทีมที่มีคุโรเอะน่ะจะเสียเปรียบนิดนึง แต่ไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้น เพราะว่าก็ห่างกันไม่มากไม่น้อย แต่พอ2กับ3นี่คือเห็นภาพได้ชัดเจนเลยว่าคุโรเอะดีกว่าเนาะ อ่ะแต่ว่าสำหรับคนอื่นยังไงที่เล่นทีมคุโรเอะแล้วใช้อะไรบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างก็สามารถมาพิมพ์ในใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะ แต่ของเราด้วยความที่เราใช้ damage เป็น God ออรชุนก็จะสังเกตได้ง่ายๆเลยเนาะเพราะว่ามันจะมีบาง buff ที่ไม่มีมันมีคำว่า no effect ขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนจบก็
悪。ただそれだけ。
โอเค บ๊ายบาย